ครับสำหรับในวันนี้นะครับต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับโดยคณะวิทยาศาสตร์ แล้วก็บริษัทเอมราเอเชียจำกัดนะครับที่ได้ลงนามความร่วมมือนะครับในการที่จะ ทำงานร่วมกันในเชิงวิจัย เชิงของการวิเคราะห์ เชิงของการพัฒนาเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนะครับตรงนี้ผมคิดว่าเป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับของการพัฒนางานที่เกี่ยวข้องกับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ของประเทศเรานะฮะ แล้วถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับที่เรายังจะมีภาคส่วนมีผู้แทนจาก กระทรวงสาธารณสุขนะครับในฐานะที่ท่านเป็นที่ปรึกษานะครับได้เข้ามาร่วมในพิธีในวันนี้ด้วย สิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้เกิดการรับรู้ร่วมกันก็คือว่าในการที่ทำสิ่งใหม่ๆให้กับประเทศนะครับในภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะถ้าเราหาโอกาสในการที่จะสื่อสารกันแบบเป็นแพลตฟอร์ม แบบให้ครบวงจรนะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ หน่วยงานภาครัฐนะครับภาคเอกชน สถาบันการศึกษา นะครับโดยเฉพาะสิ่งใหม่ๆที่ต้องใช้การศึกษาวิจัยเข้ามารองรับ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีมากของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งคิดว่าในระยะเวลาอันใกล้เนี่ยครับน่าจะมีในเรื่องของตัววิธีการนะครับใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพ รวมถึง ในการที่จะพัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์นะครับที่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะทางด้านการแพทย์นะครับแล้วก็องค์ความรู้ใหม่ๆก็จะถูกสร้างขึ้นด้วยครับมันจะเป็น2ส่วนด้วยกันนะครับก็คือในเรื่องของเชิงของการศึกษาวิจัยการวิเคราะห์นะครับเพราะว่าในความเป็นพืชของกัญชากัญชงเนี่ยนะฮะองค์ประกอบทางเคมีหรือพวก active compound มันค่อนข้างจะหลากหลาย การใช้ประโยชน์นะครับก็จะมีการใช้ประโยชน์ที่มีความจำเพาะ หรือการใช้ประโยชน์เป็นแบบองค์รวมนะครับเป็น broad spectrum ก็มี ดังนั้นเนี่ยนะครับในสิ่งที่จะเกิดขึ้นจาก product เป็นผลงานจากการวิจัยเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย สิ่งที่เราจะเดินหน้าต่อนะครับในส่วนของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับในโอกาสครบรอบ 80 ปีนะครับสิ่งที่เราเฉลิมฉลอง สิ่งที่เรายินดีกันนะครับนั่นก็คือในเรื่องของความก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยด้วย นะครับแล้วก็ในระยะเวลาอันใกล้นะครับตอนนี้เราได้ ก็จะมีคณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นสาขาหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จะมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้สมุนไพรในเรื่องของการใช้ทรัพยากร จากธรรมชาตินะครับเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ไปต่อเชื่อมกันได้ในอนาคตครับ ในส่วนของการทำงานนะครับ จากระดับของถ้าเกิดว่ามีผู้ที่สนใจนะครับจากหน่วยงานภายนอกนะครับมีความประสงค์ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนหรือกลุ่มบุคคลกลุ่มรัฐวิสาหกิจกลุ่มชุมชนนะครับหากมีความประสงค์ที่จะทำงานร่วมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสามารถที่จะติดต่อทางสถาบันวิทยาการขั้นสูงนะครับซึ่งมีรองศาสตราจารย์ดร.คณพลนะครับเป็นผู้อำนวยการสถาบันนะครับ ถ้าติดต่อผ่านมาจากภาควิชาหรือสถาบันวิจัยภายใต้มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ดำเนินขั้นตอนนะครับผ่านกระบวนการเหล่านั้นมายังระดับของคณะมาถึงระดับของสถาบันนะครับแล้วเราก็จะมีคณะกรรมการเชิงนโยบาย1ชุดซึ่งมีรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและสร้างสรรค์เป็นประธานเราก็จะมีการพิจารณากันทุกๆ2เดือนนะครับแล้วก็พิจารณากันในส่วนของว่าเป็นโครงการลักษณะเป็นโครงการวิจัยหรือเป็นลักษณะของโครงการบริการวิชาการโดยนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับภายใต้ MOU ต่างๆก็จะต้องมีการพิจารณาโดยสำนักกฎหมายของมหาวิทยาลัยแล้วก็สถาบันวิจัยและพัฒนา ทางเคอร์ดี้นะครับแล้วก็มีส่วนของทาง สถาบัน ทางสำนักบริการวิชาการนะครับที่ต้องเข้ามาร่วมพิจารณาว่าโครงการนี้อยู่ในรูปแบบใดนะครับแล้วก็มีรายละเอียดปลีกย่อยก็คือในเรื่องของตัวข้อตกลงความร่วมมือครับสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับในภาพใหญ่ของประเทศไทยที่จะเดินหน้าในการพัฒนาพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นกัญชากัญชงหรือกระท่อมก็แล้วแต่ เนื่องจากว่าเป็นพืชเศรษฐกิจใหม่ สิ่งที่สำคัญก็คือองค์ความรู้ เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับกระแสการตอบรับเป็นมันดีนะครับคนอยากลองสิ่งใหม่อยู่แล้วแต่มันต้องอยู่บนพื้นฐานขององค์ความรู้ที่ถูกต้อง ความเข้าใจ ที่ถูกต้องเช่นเดียวกันขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือมหาวิทยาลัยที่เข้ามามีบทบาทส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องมีหน้าที่ในการให้ข้อมูลนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจในเรื่องนี้ด้วย นะครับพอการที่เป็นพืชใหม่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ พันธุ์พืชที่ใช้นะครับในเรื่องของวิธีการ เพาะปลูกนะครับวิธีการ process ไปจนกระทั่งถึงการพัฒนาเป็น product มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ยินดีครับที่จะให้การสนับสนุนนะครับส่วนในเรื่องของเชิงนโยบายนะครับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องให้ความกระจ่างต้องมีความชัดเจนที่ทำให้เกิดความเข้าใจแล้วก็คนที่สนใจก็จะได้เดินถูกทางแล้วก็ไม่เสียเวลา นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนงลักษณ์ โกวัฒนานะคะเป็นประธานฝ่ายบริหารของบริษัทเอ็มอาร์เอเชียค่ะ บริษัทเรานี่ก็ทำเรื่องเกี่ยวกับการปลูกกัญชาทำแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำนะคะแล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่ได้ใบรับอนุญาตมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยนะคะเราก็มีหลายภาคส่วนที่เราต้องการจะร่วมมือด้วยอย่างเรื่องต้นเนี่ยก็เป็น SynBio เนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ที่ทางต่างประเทศเขาต้องการมานานแล้วทางคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีการคิดค้นทางการ SynBio เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับการเพาะพันธุ์พืชที่ทำให้สามารถที่ปลูกได้ประสิทธิภาพดีในเมืองไทยนะคะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งอันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับต้นน้ำนะคะและเรื่องเกี่ยวกับกลางน้ำเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสกัดของเราเนี่ยบริษัทเราเนี่ยมีเครื่องสกัดด้วยดังนั้นทาง คณะวิทยาศาสตร์ที่เรามาร่วมมือกันก็เป็นการทำเรื่องเกี่ยวกับการดูแลเรื่องเครื่องสกัดให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ส่วนปลายน้ำเองเนี่ยเราก็มีการผลิต Product หลายภาคส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการผลิต Product ของกัญชาเนี่ยเราได้ร่วมมือกันกับทางกรมการแพทย์ทางสถาบันผิวหนังเพื่อทำให้เกิด Product ที่จะใช้สารกัญชาได้อย่างดีส่วนมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยเราก็อยากจะให้ไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับสารต่างๆที่จะให้ประสิทธิภาพสูงกว่าปกติที่น่าจะเป็นค่ะ จริงๆแล้วในความร่วมมือก่อนได้การเซ็น MOU เนี่ยเราก็มีการทำ survey แล้วก็ได้ทำการวิจัยอะไรกันบางอย่างแล้วนะคะการที่มีระยะเวลา 5 ปีของเรื่องกัญชาเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยเราคิดว่าภายในปีหน้าเองเนี่ยถ้านโยบายในการอย.สามารถจะlegalize ในเรื่องเกี่ยวกับการออกใบอนุญาตได้เราก็สามารถจำหน่ายได้ในเรื่องปลายน้ำนะคะค่ะ ลักษณะในการทำเป็นยาเนี่ยเราทางบริษัทเราเองอ่ะเซ็น สัญญาร่วมกับทางกรมการแพทย์นะคะชื่อ IMCRC เป็น International Medical Cannabis Research Center อันนี้เราทำไม่ได้ทางด้านเดียวเราทำในการทำ research ร่วมกับต่างประเทศที่มีความชำนาญมากอยู่แล้วทางคณะวิทยาศาสตร์ ทางอาจารย์เกียรติทวีเนี่ยก็ได้มีการร่วมมือในการที่จะวิจัยในเรื่องเกี่ยวกับว่าในตัวสารต่างๆอาทิเช่นเทอร์ปีนซึ่งในเมืองไทยเองอ่ะเราเองเนี่ยรู้จักกันแต่ CBD กับ THC เทอร์ปีนเนี่ยเป็นสารพิเศษในเรื่องเกี่ยวกับกลิ่นที่พิเศษขึ้นมามันไปช่วยในการรักษาด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทอร์ปีนที่เราทำการวิจัยร่วมกับทางม.เกษตรทางต่างประเทศและก็กรมการแพทย์ด้วยค่ะ จริงๆแล้วทางบริษัท MRI Asia ของเรานะคะเรามีทั้ง3ส่วนคือ MRI Asia เนี่ยเราจะมีบริษัท ABN Star ซึ่งเป็นบริษัทที่ทำการปลูกนะคะแล้วก็มี i Leaf ซึ่งเราร่วมมือกับทางแพทย์ต่างประเทศทำให้เกิดการที่จะ มีการ research ทำร่วมกันระหว่างภาคเมืองไทยทางมหาวิทยาลัยทางกรมการแพทย์แล้วก็ทางภาคส่วนของหมอทางต่างประเทศด้วยค่ะในธุรกิจกัญชาในเมืองไทยเองเนี่ยก็ปลูกกันโดยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วสาระสำคัญคือมันต้องเลือกตั้งแต่สายพันธุ์เราถึงต้องทำ SynBio กับทางภาควิทยาศาสตร์เพื่อให้รู้ว่าสายพันธุ์ไหนปลูกแล้วเราไม่เสียเวลาออกมาได้ผลิตผลที่ดีที่สุดนะคะอันนั้นคือเป็นสาระสำคัญเราคิดว่าในการที่เราร่วมมือกับทางภาครัฐที่เป็นทางด้านการแพทย์ร่วมมือกับทางมหาลัยและร่วมมือกับต่างประเทศที่มีความรู้ความชำนาญอยู่แล้วมันก็สามารถหยิบจากสิ่งที่เขาทำที่ถูกต้องมาแล้วแล้วมาต่อยอดทำให้ พวกเราในเมืองไทยเนี่ยสามารถปลูกให้ได้ตรงตามประสิทธิภาพและสิ่งที่ต้องการของตลาดโลกก็ฝากว่าถ้าเป็นไปได้แล้วพวกเราถ้ามีความร่วมมือกันออกมาเป็น by product ก็คงจะนำพาพืชเศรษฐกิจนี้ไปสู่ที่ต่างประเทศได้อย่างดีค่ะ